สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำข้อสอบ NT ป สาม ภาษาไทยนะครับ เป็นข้อสอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบไปล่าสุด ตอนนี้นะครับเรามาถึงข้อสอบข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ แต่ข้อสอบข้อที่ สิบเอ็ด นี้นะครับจะเป็นให้เราดูแผนที่นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเขาให้ข้อมูลอะไรเรามา ครูตัดคำเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนจดจ่อนะครับ พิจาระ อ่า พิจาระอะไร ก็จะพิจารณา แผนที่และข้อมูลแล้วตอบคำถามข้อ สิบเอ็ด และข้อ สิบสอง เขาให้ดูแผนที่นะครับ แต่เทคนิคของคุณครู เราอย่าเพิ่งดูแผนที่นะ ให้เรามาอ่านก่อน เพราะว่าตรงที่สำคัญนี่ให้เราอ่านก่อน ดูแผนที่ก็ดูผ่านๆเฉยๆ อ่า ตรงนี้สำคัญที่สุดว่าเขาจะถามอะไร มันจะทำให้เราไปวิเคราะห์แล้วตอบได้นะครับ สิบเอ็ด หากตอนนี้กล้องอยู่ อบต.ข้อใดอธิจุดๆๆเส้นทางได้ถูกต้องก็จะเป็นอธิบายนะลูก อ่า อธิบายเส้นทางได้ถูกต้อง ดูจุดสำคัญที่เขาถามก่อน อบต.อยู่ตรงนี้นะ นี่ สำนักงานของอบต.นะครับ บ้านเราก็มีอบต.นะครับ หนึ่ง ไปวัดต้องผ่านตลาดริมน้ำ ก็คือเขาบอกว่าจากอบต.ไปวัดเนี่ย มันต้องผ่านตลาดริมน้ำ อ่า เขาถามว่า ข้อใดอธิบายได้เส้นทางได้ถูกต้องจากอบต.ไป นี่ อบต.นี่มาวัดศรัทธานะครับ ไอ้ตลาดริมน้ำก็อยู่ฝั่งนี้เลย ต้องผ่านไหม ไม่ต้องผ่านนี่ก็เดินตรงข้ามมาเลยนะครับ เวลาเดินก็ให้เดินตามถนนนะครับ ไม่ใช่ลัดเดินไปมั่วนะ ให้พิจารณาแบบนี้นะ ให้ไปตามถนนนะครับ สอง ไปสวนมังคุดต้องผ่านสวนกล้วยไม้ หมายถึงจากอบต.นะ จากอบต.ไปสวนมังคุด สวนมังคุดอยู่ตรงไหน โอ้นี่นี่สวนมังคุด ก็ออกมาก็เดินตามถนนมา เราก็มาเจอสวนมังคุดมันต้องผ่าน สวนกล้วยไม้ตรงนี้ไหม ไม่ผ่านนะมันแยกมาเลย นะครับพิจารณาได้สองข้อแล้ว สาม ไปตลาดริมน้ำต้องผ่านโรงพยาบาล จากอบต.จะไปตลาดริมน้ำตลาดริมน้ำอยู่ตรงนี้เห็นไหม ต้องผ่านโรงพยาบาล เราก็เดินจากอบต.ตามถนนมาเรื่อยๆข้ามสะพานปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวขึ้นไป ก็มาตรงนี้ก็จะเป็นตลาดริมน้ำตรงนี้ ก็ไม่ได้ผ่าน โรงพยาบาลนะโรงพยาบาลอยู่นี่นะครับ พิจารณาข้อสามไปแล้ว ตัวเลือกที่สี่ไปสวนละมุดต้องผ่านสะพาน ข้ามแม่น้ำอบต.อยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะไปสวนละมุดสวนละมุดอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่สวนละมุด เราต้องผ่านสะพาน ถูกต้องไหม อ่า เราก็คิดพิจารณาดู คำตอบที่ถูกต้องนักเรียนน่าจะรู้แล้วล่ะอ่ะแต่ครูก็ต้องเฉลยนะครับเผื่อบางคน อาจจะไม่รู้ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสี่นะครับอธิบายเส้นทางได้ถูกต้องเพราะจากอบต.มาต้องข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำมันก็ต้องผ่านสะพานไป มาสวนละมุดแบบนี้นะครับ นะ